นี่ครับ เนี่ยปลากระเดิดครับ ปลาน้อยล่อปลาใหญ่ลองเบิ่ง มันนี่เป็นจังไรกัน สวัสดีครับวันนี้ครับ พยายามเบ็ดครับมาลุ้นอุ้ย ตัวนี้ ขันเบ็นจมครับขันเบ็นโกงโกงลงเลยแต่บดิ้นวะ เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้โหโอ้โหครับ โอ้โหครับ ช่อนใหญ่เป็นไงล่ะ ปลาน้อยล่อปลาใหญ่ครับ เรียบร้อยดีหนึ่งตบ มาครับเจออีกแล้วครับหนึ่งแต้มดูครับ ปลาอะไรครับ อู้น่าจะเป็นปลาช่อนอึ๊บ โอ้โห หนึ่งแต้มครับ
Wow.